ได้รองเท้าใหม่ครับ โชว์รองเท้าใหม่ครับ โชว์รองเท้าใหม่ครับผม ดูเลยครับรองเท้าใหม่ครับ มาม่าซื้อรองเท้าให้ใหม่ครับ ขอบคุณครับมาม่าครับ เอาขอบคุณครับผมก่อน ขอบคุณครับ ดูดูดู ดูโชว์ใหญ่เลย ดูดูโชว์ใหญ่เลยโชว์โชว์รองเท้าใหม่โอ้ โอ้ รองเท้าหล่อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ซื้อรองเท้าใหม่ให้เป่ากุ้ยครับ น่านชอบมากเลย เป่ากุ้ยชอบมากเลย ดีใจมากเลยครับผม ดีใจมากเลยยิ้มเหรอ ยิ้มดิ อ่ายิ้มเหรอ ได้รองเท้าใหม่ ได้รองเท้าใหม่ไม่ดื้อเลยวันนี้ อืม <laughs> ชอบไหม ชอบวะ รองเท้าใหม่ชอบไหม หล่อครับ หล่อครับผม อ่า นะโชว์อีกแล้ว พอแล้วอ่ะพอแล้ว พอแล้ว มองอะไรใกล้ขนาดนั้นเลย มองรองเท้า เอาขอบคุณครับมาม่าขอบคุณครับ พอแล้ว ขอบคุณครับ